สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเลาะแถวหมู่บ้านใกล้ๆ หมู่บ้านยายผึ้งเองค่ะ เห็นหลายเทื่อละค่ะ บ่ได้แวะมารอบนี้ก็เลยลองแวะมาเบิ่งเนาะค่ะ แถวหนองกุ้ง บ้านตบหู ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล เห็นมีควายอยู่ประมาณ 3-4 โตเนาะค่ะ พามาทักทายแม่เพิ่นก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ แม่แก้มใส
ค่ะ
เลี้ยงควายมาโดนแล้วบ่คะนี่
2 ปีค่ะ เลี้ยงควายมา 2 ปี
2 ปี
เข้าปี 2 นี่แหละค่ะ
เข้าปีที่ 2
กำลังอยากเลี้ยงนะค่ะ ก็เลยเอามาลองมาเลี้ยงเบิ่ง ทำเลน่าสิให้อยู่นะค่ะ เพราะมันมีหนอง ก็เลย
คิดจั่งใดคืออยากเลี้ยงตอนแรก เคยเลี้ยงงัวบ่แบบ
เคยแหละ เลี้ยงงัวก็เลี้ยงมาแล้ว ควายก็เคยเลี้ยงมาแล้วแต่น้อยๆ นะค่ะ ทีนี้ก็ไปเฮ็ดงาน กลับมาก็ กลับมาบ้านเฮาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนากรีดยางธรรมดา ก็เลยอยากมีอาชีพอันหนึ่งที่เป็นรายได้นำ ก็เลยหาควายมาเลี้ยง
เห็นว่ามันทำเลดี
แม่น หญ้าเฮาก็พอได้ปลูก พอได้หยังอะนะ
ค่ะ
ปลูกหญ้าปลูกหยังให้
มันเป็นหนองน้ำเนาะ
เป็นหนองน้ำ
เลี้ยงมา 2 ปีแล้ว
2 ปี กำลังได้ลูก ซื้อมาตอนแรกสิเป็นแม่นั่นค่ะ แม่นั่นกับลูกสาวเพิ่น ลูกสาวลูกแรก อันนี้ลูกสองเพิ่นก็เป็นพ่อบ้านๆ นะคะ พ่อบัก 80,000 สมัยนั้นนะ ควายบ้านเฮา แต่ว่าขาย 80,000 พ่อเพิ่น เพิ่นก็ขายอันนี้อยู่
ตัวแม่บ่คะนี่
ตัวแม่ ขี้ดื้อแหน่จักหน่อย
เป็นตาดื้ออีหลี มาดมตลอด
เห็นคนบ่ได้ <laughs> ย่างหาคนค่ะ เป็นควายมักคนแหน่จักหน่อย
ชื่อหยังเนี่ยคะ
ชื่อดอกคูณ
ดอกคูณ อายุเท่าใดนี่คะ ดอกคูณ
ดอกคูณน่าจะเกิดตุลา
ตุลา
ประมาณ 10 เดือน
ดอกคูณ 10 เดือนได้เด้อค่ะ
พ่อบ้านๆ
พอบนบานโอ้ยลงเล็บขี้ตมต่อโอ้ยหางงามตอนละเนาะ หางยาวๆไปละบาน
พ่อบ้านๆ80,000 <laughs> พ่อเพิ่นเขาขาย 80,000
ตัวละ 80,000 ตัวนั้นบ่เอื้อยเพิ่นบ่นั่น
เอื้อยเพิ่น
เอ้าแม่ตัวนี้เพิ่นให้ลูกตัวแม่ทั้งสองเลยเนาะ
ทั้งสอง
แม่น่ะเพิ่นอายุเท่าใดสาวน้อยนั่นแม่สาวน้อยนั่น
ก็เดือนตุลาคือกันเพิ่นสิพ่อ2 ปี
อ๋อเอื้อยเพิ่นใกล้สิ2 ปีแล้ว
ใกล้สิ 2 ปีน้องเพิ่นสิปีหนึ่ง
สิงหากันยาตุลาอีก3 เดือน
3 เดือน ตอนนั้นลูกกลม สมหลอด
ของกรมปศุสัตว์ผสมหลอด
แม่นค่ะ
ตัวนี้ผสมพอบ้านๆแต่พอขายออกไป80,000
ผสมพอบ้านๆแม่นค่ะ
มีแม่สาว2 ตัวเลยเนาะ
แม่นค่ะ
ตัวนี้แม่สาวใหญ่ตัวนี้ซื้อมาต่างหากบ่
เพิ่งมาเมื่อวาน
เอ้าได้มาเท่าใดนี่ค่ะ
อัน60ค่ะ
60,000
แม่น สมหลานโอ้สมหลานเพชรอุดรมานะค่ะ
สมหลานเพชรอุดร
แม่น
ท้องแรกบ่
ท้องแรกค่ะ สายฝน
ซื้อสายฝนเลยค่ะ
คือสายฝนคุณค่ะ
ย่างหาเลย
เป็นข้วยมักคน <laughs> เป็นข้วยมักคนก็เห็นคนอยู่เสือบ่ได้ย่างหา
แต่บ่ดุแม่นบ่
เพิ่นก็อุ๊ยเพิ่นมานี่เก่งกว่าแม่คอกค่ะเพราะว่าแม่คอกรักสงบ
อ๋อ
เก่งกว่าค่ะนันย่าน
ไปซ่อนกันมาแล้ว
บ่ซ่อนทางนั้นย่านเลยหมอบให้เลยยอมเลยแต่นี่สายโหดค่ะ
อ๋อสายโหดติซั่นนี่ อันนั้นมีเลือดปิงกัดแน่เลยนั่น
น่าสิแม่น
โอ้ย
อัน กระท้องประมาณ6 เดือนนี่แหละ
ท้องได้6 เดือนลูกของหลานเพชรอุดร
แม่นค่ะเพราะว่าเพิ่นเอาอัน
ผสมหลอด
ผสมน่ะเป็นบ่ผสมโตค่ะ
อ๋อผสมโต
ผสมสดผสมโต
หางก็ยาวดีอยู่ค่ะตัวนี้ แต่มา60มาแต่ไทยไหนนี่
แต่ 101ค่ะ
มา คือได้ไปซื้อไก่เบิ่งในคลิปบ่
ซื้อไว้โดนแล้วค่ะแต่บ่ทันระบาดพุ่นกำลังเอามาส่งควายอยู่แถวบ้านค่ะแถวบ้านอันพ่อแก้มใส
พ่อแก้มใสเป็นคนร้อยเอ็ด
101
อ๋อ แฟนเพิ่นเป็นคนร้อยเอ็ดเด้อค่ะ
ก็บวกค่ารถค่าหยังอะนะ60
60ซื้อหยังเกาะสายฝน
สายฝน
ลูกน้อยตัวนั้นซื้อหยังก่อนนั่น
ดอกคูณ
ดอกคูณพุ่นเอื้อยเพิ่นล่ะซื้อหยัง
ซื้อแ
แค่
คะคนนะค่ะที่แรกเพิ่นมาเพิ่นแคะคนแต่อันนี้เพิ่นบ่แคะแล้วก็มักคนคือกัน
อ๋อ บ่ แค่คือบ่ให้จับให้หยังเลย
บ่ให้จับให้บายประมาณอยู่ประมาณอาทิตย์2 อาทิตย์มายามนี่ก็จังดึง บัดนี้ย่างหาแต่คน จังซี้
คันแม่นเอามาเลี้ยงสิแถวบ้านเฮาบ่ค่อยมีพ่อพันธุ์ก็สิผสมหลอดเอาบ่
ผสมหลอดค่ะตอนนั้นผสมเก่าเจริญไว้
อ้าวเดี๋ยวไปเบิ่งแม่นั่นเด้อค่ะ แม่พันธุ์ประจำคอกเด้อค่ะเนี่ย
แม่พันธุ์ประจำคอก
ได้มาตัวแรกตั้งแต่2 ปีที่แล้ว
แม่นค่ะ
ได้มาแม่ลูกกับตัวนั่นบ่
ไม่ลูกเพิ่นนี่เพิ่นติดท้องมา
อ๋อแม่ลูกแล้วก็แม่ท้องได้มาเท่าใดค่ะตอนนั้น
ตอนนี้ แม่น ตอนนั้นได้มา2 ตัวนี่ซื้อมาอยู่90,000
อืม ก็สูงเติบอยู่เนาะ เพราะว่าแม่ลูกแล้วก็แม่ก็ยังท้องอีก
แม่ท้องอีก
ตอนนี้ผสมเก่าเจริญไว้
เก่าเจริญไว้
ในท้องเป็นลูกตัวที่3ที่สัน
แม่น
ผสมเท่าใดนี่ค่ะเก่าเจริญนี่
ผสมเพิ่นหมอผสมให้ 3,000
ไผมาผสม
หมอปิ่น
หมอปิน ติดแล้วได้จักเดือนแล้วค่ะนี่
6 เดือนคือกันไล่ๆกันกับแม่
ท้องได้6 เดือนแล้ว
แม่น
โอ้นมมันตึงดีแต่ละ เนาะ ลูกมันยังกินนมบ่
6 เดือน กำลังเพิ่นให้ลูกเพิ่นมาให้ลูกเพิ่นกินนมบางเดือนว่าหั้นกำลังซนลูกออกลูกบ่ให้ลูกกินนม
อ๋อ โอ้ให้กินโดนให้กันเนาะ
แม่น
เกือบ10 เดือน
เดือน
เพิ่นซื้อแม่หยังค่ะตอนนี้
แม่ดอก
แม่ดอก
เพราะว่าเพิ่นหางดอก
อ๋อหางดอก
ก็ลุ้นเบิ่งแต่ว่าตัวนี้สิเป็นตัวแม่หรือตัวเถิกนะเพราะว่าเพิ่น
ให้ลูกตัวแม่มาทั้งสองแล้วเนาะ
ตัวแม่มาตั้งสอง
เจ้าก็ล่ามไว้จั่งซี้ตลอดเลยบ่คะเนี่ย
ล่ามไว้ตลอด
มีวิธีเลี้ยงใดแน่มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่
ก็บ่มีเลี้ยงบ่มาล่ามค่ะแต่ว่าเกี่ยวหญ้าไว้ให้กินยามมื้อแลงแล้วก็เหลือไว้ยามเช้า
ล่ามขี้ตมเลยว่าซั่นเถาะเป็นหนองน้ำ
แล้วก็ล่ามแม่นค่ะเอาน้ำเอาหญ้าให้กินแล้วก็เอาลงน้ำไว้เลย
เพราะว่าเพิ่นก็กินน้ำในนี้ได้มันบ่ได้มีสารพิษหยัง
แม่นก็กินอยู่นี่แหน่เทื่อเพิ่นก็กินมาแต่คอกแหน่เทื่อก็เอามาไว้ให้กินอยู่ร่มไม้ให้นอนอยู่ร่มไม้แล้วแต่มื้อใดแดดแรงบ่แรง
ค่ะ บัดแต่ตอนเช้าก็เอาออกมาล่ามอยู่นี่เลย
ออกมาล่าม ก็คือ
ยาม
ให้กินหญ้าแล้วผู้ละห้างก็ออกมาล่ามให้นอนขี้ตม
ค่ะ ยามเว้นล่ะไป
ยามเว็นเข้าร่มนอน
อ๋อมีห่มปาล์มห่มไม้แถวนั้น
มีร่มนั่นนี่ร่มกกอิหยังเกาะต้นเทินกกหยังน้อ
ตัวนี้อัน เชื่องดีเนาะลูกตัวนี้เนาะ
มักคน บ่แม่นควายย้านคน
ดอกคูณ
ดอกคูณ
ดอกคูณ หางเพิ่นงามแต่ละดอกคูณ ยังเด็กหน่อยอยู่ แม่ดอก
แม่ดอก
มีได้กินหัวอาหารห้ำหยังสิได้บ่
เคยลอง
มันบ่กินบ่
หัวเด้อถิ้มหมด <laughs>
<laughs> ก็เลยบ่ให้กินเลย
ก็เลยบ่ให้กินไปเอาหัวอาหารงัวน้ามานะ
ค่ะ
เพิ่นมีหัวอาหารให้งัวเพิ่นก็เลยลองมาเด้อว่าเห็นเขาเจ้าเอาให้กินน่ะนะก็เลยอยากลอง สะเบิดเลยเบิดซุโตบ่กิน
อ๋อ เอามาถิ่มซื่อๆเนาะ
เอามาถิ้มซื่อๆ
กินหญ้าไปอย่างเดียวล่ะ
กินหญ้าอย่างเดียว
แต่ว่าก็โดยธรรมชาติของงัวควายมันก็ไปกินหญ้านี่แหละสัตว์กินพืชนะ
งัวควาย ก็เลยอันนี้บ่ได้
ถ้า เฮา
บ่ได้หัดน่ะนะแต่ว่าก็บ่อยากหัดดอกมันเปลือง
แม่น แม่น
หาหญ้าก็พอแล้วล่ะ
แม่เพิ่นก็ข้อสองอ่องอยู่ได้น่ะ หางดอก
เพิ่นก็บ่สูงเพราะว่าวัดได้133
ค่ะ 133เดี๋ยวผสมเก่าเจริญ
เจริญเพื่อสูงกว่าแม่เพื่อได้พ่อ
แม่นเพื่อได้จัก140 เนาะ
40ก็เอาแล้วล่ะ
อุ้ยสูงใหญ่ได้140
<laughs> 133
มีตัวใดอยากเปิดราคาแหน่บ่คะเนี่ย
บ่เปิดค่ะเอามาเลี้ยง
เอามาเลี้ยงไว้เรื่อยๆเนาะ
แม่นพอได้จับได้บายนำเพิ่น
โดนๆไปจังว่ากันเนาะเรื่องราคา
แม่นค่ะ
พามาเลาะเบิงเพิ่นเลี้ยงควาย ควายสายบ้านๆเฮาค่ะ กำลังสิพัฒนา คอกแม่แก้มใส เออ ตัวนั้นลูกมันหน้ามันน่ารักเนาะ ยามมันหันมาจั่งซี้เนาะ
ขี้ดื้อใหญ่ออกคอกคู่มื้อ
ขอเบอร์โทรไว้นำแหน่ค่ะ
082 ค่ะ
082
374
374
4435 ค่ะ
4435 สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่แก้มใสหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ